ครับสองดอก
เห็ดกอหินครับ
ครับ สาม
ที่สามครับเห็ดกอหิน มันจะเป็นแนว
ดับไฟมันเลยสามดอก สามดอก
สามดอกครับ
ผมกับสวัสดีครับ อี พี ที่สองครับพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วครับเก็บต่อเลยพี่พี่น้อง
ครับผม นี่นะครับ เห็ดส้มครับ
เห็ดสมครับ
โอ้นี่
ครับดอกตุ้มตุ้ม
ดอกตูมครับงามๆเห็ดส้ม
ตัวนี้มีสอง อี พี ครับเห็ดหลาย เจร่อมกระตาแล้วแบบพี่น้อง อันนี้สองดอก
นี่ครับ กำลังดอกงามครับนี่
อืม นี่ครับ อีกดอกหนึง
อืม นะครับ หนึ่งดอก
ดอกตูมอีกดอกหนึงครับ ครับ ตัวนี้ดอกแตกพี่น้อง
ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ
ทางมันเถอะ
สิพยายามเอาขึ้นมาให้มันได้โอ้ย
ได้ปะ
บ่ได้ดอกเบา
เออเออโอเค นี่ครับ
เห็ดส้มครับขออนุญาตตัดหนีนะพี่น้องมันเต็มไม้เต็มมือแล้วพี่ นี่ เดี๋ยว ตัดบ่ได้ว่าหั่น
นี่ครับ ใส่กระตาเลยพอต้น ไว้คนละฝั่งเนาะ
ขออนุญาตเลี่ยงนะครับอย่ามันมุน
เห็ดระโงกขาว แต่ไม่กลายเป็นสีเหลือง
นี่ครับ
งามเนาะ
อืม
ครับเห็ดแดง ดอกใหญ่อยู่ดอกงามอยู่เนาะ
อืมงามอยู่
ครับเห็ดผึ้งหวาน กับเห็ดสมเนาะเห็ดสมอยู่ทางบุ
เห็ดเผิ่งหวานครับ เห็ดกอ
นี่ครับเห็ดกอหินที่เป็นแน่น
เห็ดกอหินที่เป็นแน่ครับนี่
นี่ครับสองดอก
เห็ดเห็ดกอหินครับนี่
นี่ครับ
นี่ครับ
ดอกที่สาม
นี่ดอกที่สามครับเห็ดกอหิน อืมมันจะเป็นแนวนี้
อืม
อืม อืมครับ
อืมมันมันพี่น้องดับไฟมันนี่เลยเลยครับพี่น้อง
อืม มันงามท่านเห็นไปไหน นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยได้หอดจีนะมันขึ้นมานำบ้าพุ่ม
อืม
นั่นนะครับ
ครับโอ้ยเป็นหมูเลยครับพี่น้อง
อืม อืมเห็ดไอเห็ดเดี๋ยวนะ
เห็ดกอ
เห็ดสมเห็ดสมมาพุ่ม
แม่นบ่ครับดอกสองดอก
อืม หน้าลุงตอนนี้
อืม
สามดอกครับ เห็ดสม
สามดอกสี่ดอก
พี่
อ่า
โมโหเด้
พี่น้อง
โมโหกันอ่ะ
เอ้า
มาใส่ตาก่อน
พี่พี่เอาดอกพี่ก่อน
นี่ก็ทำ
อืม
ฮะเห็ดสม
เหลื่อมตาวะพี่น้อง มองเดียวกันครับ อี พี สองเลยครับพี่น้อง อี พี สอง
พี่ทั้งพี่นี่ สมอยู่ของมากครับพี่
อืมเจ๊ดอกงามเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ได้ปะสองดอกเลย
เอาได้ สั่งในจังหน่อยเด้ออย่าว่ากันครับ
มันมันพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ
โอ้
โอ้ยเกือบไม่เกือบไม่หนีไปแล้วเกือบไม่
ยังมีอยู่ครับ
พี่น้องสามดอกเลย ตัวมองนี่สองดอกก่อน
เห็ดสมครับหมู่เดียวกันเลยครับ อืมดอกกำลังงาม
นี่มองนี่ก็สองดอกเห็นดอกเดียวเลย
หนึ่งมันอันนี้เนาะเป็นจูมใบ
พี่น้องเขาว่าบอกว่าวันให้เจ้าว่าแน่
เฮ้ยบอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับขออนุญาตตัดแบบนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวดอกงามๆเนาะ
อืม อ๋อครับพอใส่ ตัวนี้มันแต่เฮ็ดอันเฮ็ดสม
เห็ดสมครับป้านี่ครับ มันก็เห็ดสมครับ
มองเดียวกันนี่เนาะ
แม่นหม่องเดียวกันไปใส่อยู่กำลังเห็นดอกนึงครับ
จักดอก ครับ
นี่ครับ
มอง
อึ๊บ หม่องเดียวกันนะบ้าพู
มองเดียวกัน
พี่เห็นดอก
ครับมองนี่สองดอก
เห็นปะ
เอาเลย ได้อีกดอกนึงเหรอ
นี่เด้บ้าพู
นั่นบ่
มันดอกบัวใหญ่ดอกก็ดอกใหญ่ตุ้ยดอกแต่ใบไม้มันปกลายครับ
ใส่กระตาก่อนนะพี่น้องมันเต็มกำมือ
เต็มไม้เต็มมือนะครับ
นี่ครับ ตอนเช้าแล้วครับพี่น้อง
แต่มันยังมืดอยู่ครับในป่า
มันยังมืดอยู่ นี่ครับอีกสองดอกต้นนี้ตะเบีย
แมน
เอาไม่ได้เดี๋ยวไตเบีย
นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ
ตัวนี้เป็นเห็ดเขาไข่พี่น้อง เห็ดอะไรดอกจ้างไง
ทีละปาด อุ้ย มองได้อีก ดอกที่สองครับนี่ ทีละ
ปาดอย่างงาม
นี่ครับ
เห็ดส้ม
อ๋อโอเค
นี่ครับ
ดอก สามครับนี่ อืม
เก็บอยู่แต่หมองเดียวนี่ละพี่น้อง มันเดี๋ยวไปใส่อยู่
โอ้ยเห็ดเขาไข่ครับ
เอาดอกนี้ก่อนมีสามดอก
นี่ครับ
อืม อืมสามดอก
สามดอกครับ ย่างหาหมองหมองมันเลยดิ
มันมันพี่น้องโอ้ยเต็มกระตา
นี่ครับ อืมเห็ดอะไรครับ จะเป็นจุ่มงามครับ
สองดอกพี่น้อง
อืมครับอืม
เห็นอะไรเอ้ย
ดอกเป็นไงครับ นี่ครับ
อืมครับ
นี่ครับอืมสองดอกเป็นไงเลย ครับ
เต็มกระตาพี่น้องเฮ้ย
ตรงนี้จังสีแล้วพี่น้องเอ้ยไป
รั่วเนี่ยก็จะว่ากันได้อพี่น้อง มันมืด นี่น่าแหละดอกผักเริ่มเทิมเลย
โอ้ยมันดีละ
มีดอกเขียวซ้ำนะ เอาออกให้มันสะอาดพอแล้วนี่ล่าหลาย
ต้องเอาน้ำล้างครับ
ใส่กระตา ครับพี่น้องดอกเดียวกระไทย
นี่ครับ โอ้เห็นอะไรครับ
นี่ครับนี่นั่นแหละอีกดอกนึง
ครับ ครับ อืม
ก็พี่น้อง
เห็ดกอแต่ดอกบัวแดงปานใดครับ
ดอกเดียว อืม เฮ็ดเปิ่นเก่าพี่น้อง
เอ็ดผงเลี้ยงครับ
อืมสัตว์บ่สัตว์ก็อย่าว่าลูกหลานเด้อลูกหลานปีนหมอนเป็นแล้ว
ครับ
อ๋อดอกนี่เห็นนั่นแหละดอกอย่างนี้
เห็ดหน้าแรงครับ อืม
อืม อืม
อืม นี่ผึ่งเหลืองมันก็เริ่มออกครับ นี่ครับนี่
หน่อยน้อย อ้าวครับนี่แหละครับ อี พี ที่สองอาจจะบ่ยาวครับพี่น้องนี่เฮ็ดเตียวมาให้เบิ่งครับผลงาน
ครับ นี่ครับ อืม
จนพูนตาพี่น้องเฮ็ดหยังในบาวต้น อี พีสองนี่
อ่า เห็ดเห็ดหลังแหล่ครับเห็ดเขาไข่เขียวเห็ดเพิงก็มีครับเห็ดเห็ดส้มเห็ดกอหิน
อืม แต่ว่า อีพีสองนี่อันคลิปสองนี่ได้เห็นหยังหลายสุด
เอ่อเห็ดส้มครับเห็ดส้มหลายกว่าแล้วก็รองลงมากับเห็ดนาแหล่ครับ
อืม อ่า โอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับพี่น้อง โอเคผมกับบ่าวต้นสิขอลาไปก่อนครับตอนนี้เศร้าแล้วครับพี่น้องมาตั้งแต่ตีสอง
ตั้งแต่ตีฮอดฮอดปลาตีสามครับ
อืมฮอดป้าตีสามพอดีเออโอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง
แม่นครับ
YouTube รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับนี้นะครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ